เออใช่ไหมมีไหมมีไหม
เอาจริงตอนนั้นตอนนั้นอ่ะไม่ get ไม่ get มากๆว่า
อ่า มันคืออะไร UFO มันคืออะไรเออ
ใช่ ไปดูว่าเด็กคนหนึ่งที่แบบเล่นกีตาร์มาตอนนั้นแล้วแบบ
เออเออ
อะไรวะ UFO หรือว่าแบบแบบฟังเออ
Deep Purple
Deep Purple อย่างเงี้ยใช่เฮเวตาหรือว่าอะไรเงี้ยเออไม่เข้าใจว่ามันคือเพลงอะไรแล้วทำไมเขาต้องเล่นกันเล่นแล้วได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อ่าสมมติอย่างวันนี้เวลาคุณจะต้องคิด riff ขึ้นมาด้วยตัวเองเนี้ยแล้วมองย้อนกลับไปที่บรรดา riff คลาสสิกเหล่านี้เราเราเห็นความเก่งกาจที่เขาคิดไอ้ riff พวกนี้ไว้ยังไงบ้างไหมฮะ
เหมือน Rock Bottom เขามีความใจเย็นที่แบบว่าค่อยๆไปเรื่อยๆ
ครับ
คือเหมือนผมคิดไอ้ผีพนันนะป่าที่ยาวๆอะผมก็มีความใจร้อนประมาณหนึ่งของเด็กที่อยากจะใส่เลยตั้งแต่ต้นแต่จริงๆอ่ะการเล่าเรื่องอะไรพวกนี้มันมันใช้มัน
อ่าอ่า ฮะ อืม อืม
take time ได้ มันค่อยๆไปได้ ค่อยๆไปได้ ค่อยๆรัดคอมันขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
ค่อยๆบีบให้มันเครียดขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆบีบให้มัน peak ขึ้นเรื่อยๆได้ หรือว่าอีกฟังก์ชันหนึ่งเลยแบบบีบ peak แล้วก็ปล่อยให้ low แล้วก็ไป peak กว่าเดิม คือวิธีการเล่าเรื่องพวกนี้เราจะสังเกตได้จากวลีที่เขาเขาเล่า